สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณกำลังจะเปลี่ยนพลังงานใหม่ คุณกำลังจะได้ชีวิตใหม่ คุณกำลังจะเปลี่ยนพลังงานใหม่ สัญญาณนี้จะได้รับหลังจากจัดบ้านนะคะ นั่นก็คือ คุณจะเป็นคนที่มีสติมากขึ้นค่ะ คุณจะมีสติมากขึ้นกับการซื้อ โดยเฉพาะคนที่มีเสื้อผ้าเยอะ คนที่ซื้อชอบซื้อสายช็อป หลายคนนี่เลย ซื้อน้อยลงมีสติมากขึ้น ไม่ใช่มีสติกับแค่เรื่องของการซื้อของ มีสติกับทุกๆเรื่องค่ะทุกคน ถ้าคุณมีแล้วอะกับเรื่องของการซื้อของ คุณจะมีมันกับทุกเรื่องแหละ คุณไตร่ตรองทุกครั้งกลับมาฟังเสียงหัวใจตัวเองมากขึ้นละ ไม่ได้ตามกระแสสังคม ไม่ได้ตามกระแสตลาดมากขึ้นละสังเกตง่ายๆ ถ้าเปิดคลิป TikTok ทีนึงเนี่ย อุ้ยมีดารามาโฆษณา อุ้ยอันนี้ก็ดี อันนี้ก็ดี อุ้ยกดซื้อกดสั่งกดซื้อกดซื้อกดซื้อกดช็อปกดช็อปเก็บเงินปลายทางเอามาเลยสั่งมาเลยอย่างเงี้ย ขาดสติหรือเปล่านะมันต้องมีสติ คุณจะเปลี่ยนไป คุณจะมีสติมากขึ้น แบบนั้นไม่ใช่